มาครับ เคยิ่งเจริญเครดิตครับ อีกรอบหนึ่งครับ สงสัย ไม่ทราบด้วยประการอะไร ผมลงไปในเพจรอกตกปลามือสองอิคึอิคึนะครับ เป็นเพจของผมเองก็ไม่ค่อยจะมีใครเห็นสักเท่าไหร่ ก็ไม่ทราบด้วยว่ามันมีอยู่2ปัจจัย คือปัจจัยแรกคือยังไม่ถูกใจ หรือว่าปัจจัยที่2คือ ยังไม่มีใครเห็นหรือโดนปิดกั้นการมองเห็นก็ไม่เป็นไร ปัจจัยแรก ก็ยังพอ รับได้แต่ปัจจัยที่2ให้ปิดกั้นการมองเห็นนี่จะไม่รู้ว่าจะไปแก้ไขมันยังไงเนาะก็ต้องปล่อยมันไป อ่ะเรามา เอามาลองมาปล่อยในเคยิ่งเจริญเครดิตดูบ้างครับอ้าวตัวนี้เป็น Shimano นะ Shimano Mark 3 Mark IIIs นี่รุ่น Mark 3 นะครับ Mark 3 นี่แหละ รหัส S ตัวนี้ก็หมุน เช่นเคยครับ นี่ อยากจะอวดเลื่อน มันเงียบครับ มันเงียบนุ่มลื่น smooth ดีครับ เสียงไม่มีตัวนี้ไม่มีเสียงกันกลับแล้วนะนี่ไม่มีเสียงกันกลับนะเป็นเดินหน้าหมุนเงียบนะครับนี่ ปั่นกันแบบให้มันนานๆไปเลยนะจะได้ดูลักษณะการทำงานของมันว่ามันมีอะไรบกพร่องไหมมีเสียงดังมีเสียงหอนของบอลแบริ่งไหมเดินหน้าถอยหลังปกติไหมนี่เอากันแบบ ให้มันสะอาดตาไปเนาะให้มันสะอาดตากันจะได้ไม่ต้องหมกเม็ดกันนะ มันเป็นรอกตัวนี้เป็นรอกกาไฟทั้งตัวนะครับรอกกาไฟทั้งตัวน้ำหนักเบาแต่ความคงทนสูงนะครับ กาไฟเกรดดีๆนะแข็งแรงมากนะครับนี่ หน้ารอกดีดเด้งแข็งแรงดีครับ นี่เป็นรอกเบรกท้ายนะครับเดี๋ยวผมจะบอกลักษณะเบรกของเขา นี่ตัวนี้ เปิดกดที่ฝาตรงนี้นะครับ ลักษณะเบรกของเขาที่มันพิเศษตรงนี้มันก็จะมีตัว นี่เขาเขียนไว้ว่า set strike นะครับ นี่เป็นตัว strike อยู่ตรงนี้นะ ถ้าน้าบิดเข้าไปบิดเบรกเข้าไปอย่างเงี้ย เรายังไม่ได้ตั้ง strike นะครับเนี่ยถ้าเรา บิดเข้าไปนะครับบิดเบรก เราจะเบรกต่อได้นะครับแต่ถ้าเกิดเรา บิดกลับมามันจะกลับมาที่ตุ่ม strike เราจะบิดไม่ได้นะครับนี่เห็นไหมบิดไม่ได้นะครับถ้าจะบิดออกต้อง เอา strike ออกนะครับเนี่ยแล้วก็ถึงจะบิดได้นะครับนี่ ใจไหมครับ เนาะไม่งงเนาะ ถ้าจะเอาตั้ง strike คือตั้ง strike ตรงนี้นะครับแล้วเราก็บิดไป บิดเบรกได้แต่ถ้าเกิดเราตั้ง strike ไว้แล้วมันเลย strike ไปเรา strike กลับมา มันก็จะล็อกนะครับนี่แก๊กเราก็จะบิดไปไม่ได้เห็นไหมครับมันติด strike ถ้าจะปลดก็ต้องเอา strike ออกนี่ โอเคนะครับ เบรกตัวนี้ ตั้ง strike ไว้เบรกตัวนี้ หนักครับเบรกหนักอยู่นะครับ เดี๋ยวผมปลดสไตล์ออกก่อน แล้วให้ดูว่า มันคลายตัวไหมนี่ครับ ไม่เบรกไม่มีติดไม่มีตายนะครับนี่ ตัว แขนพับเก็บได้ครับโดยการคลายล็อกตรงนี้ออกนะครับ คลายล็อกนี่ ลืมบอกไปว่าตัวนี้ขนาดเท่า BG 15นะครับ spool ของเขาวัดให้แล้ว BG 15เป๊ะเลย เป็นรอกหน้าดินนะครับตกหน้าดิน นี่ครับ ก็ลองไปเล่นดูครับ knob หมุนลื่นๆนะครับ knob ยังใช้งานได้ปกติ เดินหน้าถอยหลังได้ ก็ลองเอามาลงขายลงปล่อยในห้องนี้ดูมั่งนะครับปล่อยว่า ปล่อยในเฟซส่วนตัวดูมั่ง ดูที่มันจะไปไหมตัวนี้ roller เป็นเซรามิกนะครับ ตรงนี้นะครับไม่มีสนิมแน่นอนแล้วก็ยังหมุนทำงานอยู่นะครับนี่ โอเคทุกระบบใช้งานได้ดีทุกระบบครับอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็คือแผ่น plate ตัวนี้ไม่มีมานะครับแผ่น plate อย่างเงี้ยครับ ไม่มีมาแค่นั้นเองครับก็ มันก็เลย drop ราคาไปนิดนึง แต่ก็ไม่ได้มีผลต่อการใช้งานอะไรนะครับ แต่ก็มันมีผลทางใจสำหรับนักสะสมก็ไม่ว่ากันเนาะก็ถ้ารับไม่ได้ก็ผ่านไปเท่านั้นเองครับ ก็ฝากกันไว้ด้วยอีกหนึ่งตัวนะครับกับวันนี้เนี่ยหมุนให้มันเล่นไปเลยให้มันวันน้าลองฟังเนี่ยผมเงียบเลยนะ รอกที่ดีเสียงจะต้องเงียบอย่างนี้นะครับนี่ไม่อยากจะเหลา โอเคตามนี้ครับฝากไว้หนึ่งตัวกับตัวนี้ครับ Mark III ครับจาก Shimano ครับ